สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราค่ะ ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างนะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้าตราช้างรุ่น เอส ดี หนึ่งแปดสอง นะคะ เป็นชุดใบมีดแบบคันบนหรือคันโค้งนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ เราก็เป็นผานทวนใหม่เป็นผานหกคูณยี่สิบสี่ใหม่จาก แอล ซี เอส ให้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเรา รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆ ยางคู่หลังสวยๆนะคะ ยางหลังเป็นยางเดิม สภาพสวยๆ ส่วนยางคู่หน้าเราใส่ยางใหม่ให้นะคะสำหรับคันนี้นะ รถสภาพสวยๆ จดทะเบียนพฤศจิกาปี หกสิบ นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและผานไถใหม่หล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันนะคะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ ช้างส้มคันงามรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ห้าสิบแรงม้าคันนี้สวยเดิมมากๆนะคะ นี่ค่ะ จุด mark ต่างๆอยู่ครบนะคะ ตัวเครื่องยนต์แน่นๆแรงดี ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึม สวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ตัวนี้นะ งามๆเลยค่ะ ท่านใดหากันอยู่สำหรับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าสิบแรงม้า ตอนนี้หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ชุดใบมีดดันดีน่าคันบนหรือคันโค้ง หมดปัญหาเรื่องของการข้ามคันไร่คันนาสูงๆ หรือว่าการติดลมนะคะสำหรับตัวนี้นะ รถสวยๆค่ะ ชั่วโมงทำงาน ห้าร้อยสิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะรถสวยทำงานน้อยค่ะ ห้าร้อยสิบห้า ชั่วโมงเท่านั้น สวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลักเนาะ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังนะคะสับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังตรงพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้นะ สภาพสวยมากๆค่ะ บริเวณห้องโดยสารกว้างๆเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ หลังคงหลังคานี่ค่ะ ไม่มีแตกนะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ด้านท้ายก็งามๆค่ะ เช็คเรียบร้อยเนาะ พี ที โอ พร้อมปั่นนะคะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะโรตารี่สูบน้ำพ่นยาได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ อุปกรณ์ด้านหลังเราเกาะเป็นผานทวนใหม่ให้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการใช้งานของคุณลูกค้าได้นะสำหรับตัวนี้นะคะ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ รถสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะ นี่ค่ะ ยางคู่หน้าเราใส่ยางใหม่ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ กับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถจดทะเบียนพฤศจิกาปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินาและผานไถหล่อๆพร้อมใช้ในราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถูกใจสภาพเรื่องราคาคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านเราอยู่กำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ เราเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ